ประวัติคุณพ่อคะนองบุญยิ่ง คุณพ่อคะนองบุญยิ่ง เกิดเมื่อวันที่ 23 เมษายน ปีพุทธศักราช 2507 อาศัยอยู่ณบ้านเลขที่ 48 หมู่ 4 บ้านหินเหิบ ตำบลแหลมทอง อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านดงสวรรค์ หรือโรงเรียนหินเหิบซับภูทองในปัจจุบัน ต่อมาได้เข้าศึกษาต่อจนจบระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากศูนย์การเรียนรู้การศึกษานอกระบบอำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ คุณพ่อคะนองบุญยิ่ง เป็นบุตรของคุณพ่อทรัพย์และคุณแม่อินบุญยิ่ง มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด 7 คนคือ 1. นางพานจันเขียด ปัจจุบันมีชีวิตอยู่ 2. นางทองเหลืองลาดแท่น เสียชีวิตแล้ว 3. นายดื้อบุญยิ่ง เสียชีวิตแล้ว 4. นางสายทองบุญยิ่ง เสียชีวิตแล้ว 5. นายวิรัตบุญยิ่ง ปัจจุบันมีชีวิตอยู่ 6. เด็กหญิงชูรสบุญยิ่ง เสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก และ 7. นายคะนองบุญยิ่ง ผู้เสียชีวิตในวันนี้ คุณพ่อคะนองบุญยิ่ง ได้สมรสกับคุณแม่สง่าบุญยิ่ง มีบุตรด้วยกัน2คนคือ 1. นางสาวเกตนลินบุญยิ่ง ปัจจุบันสมรสกับนายอาคมคำตัน ประกอบอาชีพค้าขาย อยู่ที่บ้านหินเหิบ 2. นายอานนท์บุญยิ่ง ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นพนักงานสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร คุณพ่อคะนองบุญยิ่ง ประกอบอาชีพทำไร่ ทำสวน หาปลา และหาของป่าขาย ในอดีตคุณพ่อคะนองบุญยิ่งเคยได้รับการคัดเลือกให้เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมทอง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 ถึงปีพุทธศักราช 2564 รวมระยะเวลา 16 ปี 4 สมัย คุณพ่อคะนองบุญยิ่ง ท่านทำหน้าที่สามีที่ดี คุณพ่อที่ดี คุณตาที่ดีกับหลานมาโดยตลอด ท่านเป็นคนอารมณ์ดี มีน้ำใจ คุยสนุก เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน มีความขยันขันแข็งในการประกอบสัมมาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีเพื่อนมาก มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน ให้ความช่วยเหลือชุมชนมาโดยตลอด จนกระทั่งเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2566 คุณพ่อคะนองบุญยิ่ง ไปทำสวนแล้วเกิดพลาดล้ม ต่อมาวันที่ 7 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2566 คุณพ่อคะนองบุญยิ่ง มีอาการปวดตามตัว และแขนซ้ายบวม จึงไปหาหมอที่โรงพยาบาลภักดีชุมพล พร้อมเข้ารับการรักษา ต่อมาถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลชัยภูมิ เพื่อทำการผ่าตัดเอาหนองบริเวณต้นแขนซ้ายออก และได้กลับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลภักดีชุมพล พร้อมกลับมาพักรักษาตัวที่บ้านตามลำดับ ต่อมาเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2566 คุณพ่อคะนองบุญยิ่ง มีอาการบวมแดงตามตัว อ่อนเพลียมาก ภรรยา ลูก และญาติ จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลภักดีชุมพลอีกครั้ง และถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลชัยภูมิตามลำดับ คุณหมอที่รักษาแจ้งว่า คุณพ่อคะนองบุญยิ่ง ป่วยด้วยโรคปอดติดเชื้ออักเสบ เลือดออกในกระเพาะอาหาร และผิวหนังติดเชื้อ อยู่ในช่วงวิกฤต คุณหมอที่รักษาแจ้งว่า หากคุณพ่อคะนองบุญยิ่ง รักษาแล้วอาการไม่ดีขึ้น จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ และท่อให้อาหาร ลูกๆและญาติจึงตกลงกัน ไม่ให้คุณหมอใส่ท่อช่วยหายใจ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2566 คุณพ่อคะนองบุญยิ่ง อาการไม่ดีขึ้น ลูกๆและญาติจึงขอนำตัวคุณพ่อคะนองบุญยิ่ง กลับไปรักษาตัวตามอาการที่บ้าน เพื่อให้คุณพ่อคะนองบุญยิ่งเกิดความสบายใจ ครั้นถึงเวลาฟ้าลิขิต คุณพ่อคะนองบุญยิ่ง ได้จากภรรยา ลูกๆ หลานๆ และญาติไปอย่างสงบ เมื่อเวลา 9:29 น.ของวันที่ 9 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2566 รวมอายุได้ 59 ปี คุณพ่อคะนองบุญยิ่ง หมดลมหายใจ ณ บ้านเลขที่ 48 หมู่ 4 บ้านหินเหิบ ตำบลแหลมทอง อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ อาทิตย์ดับลับแสงที่แรงกล้า เหมือนบิดาลาลัยกลับสวรรค์ ทิ้งลูกหลานน้อยคอยจาบัน ให้โศกสันล่ำลาด้วยอาลัย ร่มโพธิ์แก้วโค่นสะเทือนเสียงลื่นลั่น โอ้มิ่งขวัญของบ้านสุดขานไข ยอดคุณพ่อคะนองบุญยิ่งนี้ไง จะคงไว้แต่คุณงามและความดี พ่อผู้มากความสามารถและความรู้ ความเป็นอยู่ครอบครัวสมศักดิ์ศรี เป็นสมาชิกอบต.ตั้งหลายปี จนเกษียณบรรลุอายุงาน มีวินัยมุ่งมั่นสู้ฟันฝ่า รักภรรยารักลูกผูกพันหลาน มีความคิดวินิจฉัยเหมือนได้ญาณ พ่อคาดการณ์ล่วงหน้ามาเป็นจริง พ่อทำบุญสุนทานการกุศล เอื้อเฟื้อคนมากมายทั้งชายหญิง ช่วยชุมชนเต็มใจไม่ประวิง ทุกทุกสิ่งสำเร็จได้ไม่กังวล ขอเทิดทูนพระคุณบุญรักษา ที่สร้างมาทั้งชีวิตอุทิศผล เชิญพักผ่อนวิมานแก้วเพลิดแผ้วยล บุญจงดลท่านสุขสันต์นิรันดร ด้วยรักและอาลัย คุณพ่อคะนองบุญยิ่ง